ที่ตายที่นี่ค่ะ ชื่อนี้มันอัปมงคลไปหน่อยมั้งครับ ไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่มืดจังเลยฮะ ไฟอยู่ไหนนะ พี่ยียี ปัง อ๋ออ๋อเอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่เป็นห้องฝึกรับขีดความสามารถขีดจำกัดความรู้ด้านหนังสือของพวกเราสาวใช้ตระกูลเยค่ะ นี่เป็นห้องที่คุณแม่สร้างตามผู้กำกับคนหนึ่งก่อนจากไป ห้องฝึกอะไรเนี่ย นี่มันคุกไม่ใช่หรือไง สุภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่าการไร้ซึ่งหนทางกลับหลังทำได้เพียงต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเท่านั้น คนเราตราบเท่ายังที่ยังมีโอกาสถอนหายใจ ก็สามารถเกิดความย่อท้อ ห้องนี้เป็นห้องที่ทำให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกของความหมายบางอย่างของความตายเหมาะสำหรับการขจัดสันดานความขี้เกียจมากที่สุด ความหมายบางอย่างหมายถึงตอนนี้เวลาบ่ายโมงคุณเฉินเฟินต้องขังตัวเองเพื่อทบทวนบทเรียนอยู่ที่นี่ก่อนถึงสามทุ่มอ่าสามทุ่มเหรอข้าวเย็นจะทำยังไงล่ะครับ ถ้าทำแบบฝึกหัดไม่เสร็จก็ไม่มีมื้อเย็นค่ะอ๋อ พี่ยีพี่ยงใจใช่ไหมแน่นอนค่ะ อาหารน่าอร่อยทั้งนั้น ตอนคนกำลังหิวจะได้เห็นคนอื่นกำลังทานอาหารอร่อยอร่อยอยู่แล้วก็ก็จะได้รับผลกระทบทางจิตเป็นอย่างมาก นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ตาย หรือว่าพี่เป็นพวกชอบเห็นคนอื่นทรมาน อาจจะใช่ เสร็จแล้วตอนนี้กินข้าวได้หรือยัง ให้ฉันดูก่อนสุบ พี่ยีทำได้ห่วยมากทำไม ไม่ได้แบบเนี้ยต่อไปต้องอดตายแน่ ต้องหาหนทางอย่างน้อยก็ต้องกินข้าวก่อน พี่ยีผมอยากไปเข้าห้องน้ำหน่อยทำไม่เสร็จอ่ะห้ามไป พี่เป็นปีศาจหรือไง ตรงนั้นมีถังไม่ใช่เหรออ๋ออ๋อ เอ๊ะ <laughs> เทคนิคการแสดงของพี่ดีมากเลยฮะ อีกเดี๋ยวผมก็จะเชื่อพี่ไปแล้ว ฉันไม่ได้ล้อเล่นเออ <laughs> ถ้ายังเขียนไม่เสร็จแล้วก็นายก็ใช้ถังใบนั้นนั่นแหละ ฉันจริงจัง เออเอออืม โมโทชิคืออะไรเนี่ยโอ้ยในที่สุดลำบากแล้วนี่มื้อเย็นอ๋อฉินเฟินทำไมนายถึงร้องหาคุณหนูใหญ่ล่ะในเมื่อถามคำตอบอะจากหนานกงก็ได้นี่ทำไมฉันถึงคิดเรื่องนี้ไม่ออกเนี่ยที่แท้ก็คิดไม่ออกนี่เองฉันอุตส่าห์คิดว่าเพราะอยากพยายามสักครั้งบ้านหนานกงในเวลานี้เสียวเสียวสู้ๆฉันจะไม่ผิดแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เสียวเสียวมาทบทวนบทเรียนกับพวกเรา เออเออเออไมโทซิสเนี่ยคืออะไรอ่ะ จริงด้วยก่อนหน้านี้เสียวเสียวก็ไม่เคยทบทวนบทเรียน ตอนเรียนก็หลับตลอด แต่ทุกครั้งเสียวเสียวอ่ะก็ได้ร้อยคะแนนทำนายคำตอบไปงั้นเหรอ อาจจะมั้งต้องใช่แน่ ตอนนี้ผลการทำนายแค่แม่นยำแค่ครึ่งนึง ถึงแม้จะทำนายคำตอบทั้งสี่วิชา ก็มีเพียงแค่สองวิชาเท่านั้นที่ถูกต้อง อีกสองวิชาที่เหลือก็ต้องพึ่งตัวเอง ที่สำคัญคือจะรู้ได้ไงว่าสองวิชาไหนอ่ะที่ถูกสองวิชาไหนที่ผิดมีอัตราความแม่นยำแค่ครึ่งนึงล่ะ ไม่ถูกก็ผิดมีอัตราความแม่นยำแค่ครึ่งนึงก็เท่ากับว่าไร้ประโยชน์ไม่ใช่หรือไง เสี่ยงไม่ได้ทั้งสี่วิชา ต้องตั้งใจทบทวนซะแล้ว หนึ่งเดือนหลังจากนี้เฉินเฟินกับเซียวเสี่ยวได้เจอกับการทบทวนบทเรียนแบบสุดโหด วันสอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเฉินเฟินไปทำอะไรมานะ ไม่รู้สิแต่ต้องเป็นการฝึกที่เลิศมาก ดูเหมือนว่าการสอบครั้งนี้พี่เฉินเฟินอ่ะจะต้องพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแน่กระฉับกระเฉงหน่อยสิเซียวเสี่ยวสอบเสร็จแล้วจะพาเธอไปกินเบอร์เกอร์คิงแม้แต่เบอร์เกอร์คิงอ่ะก็ไม่ได้ผลเหมือนว่าเซียวเสี่ยวอ่ะจะเหนื่อยจริง การเคลื่อนไหวของเส้นโค้งการถ่ายโอนอิเล็กตรอน ดี เอ็น เอ ให้ตายสิพวกเธอมัวแต่พาเซียวเสี่ยวไปกินอาหารขยะนี่เซียวเสี่ยวฉันเตรียมโจ๊กอ่ะมาให้เธอด้วยแหละกินตอนร้อนๆสิไม่ไม่ต้องหรอกฉันยังไหวเก็บของให้หมดจะสอบแล้ว ตอบได้ตอบได้ ข้อนี้ก็ตอบได้ ไมโทซิสทฤษฎีเซลล์การสังเคราะห์ด้วยแสงทั้งหมดอ่ะคุ้นเคยมาก การสอบครั้งนี้ไม่มีปัญหาแล้วล่ะข้อนี้เคยทำนายแล้วข้อนี้ไม่เคยทำนายสุบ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 หมดเวลาว่างปากกาไม่มีปัญหาครั้งนี้ต้องสร้างปาฏิหาริย์แน่ๆวิชาภูมิศาสตร์การทดสอบอีกสามวิชาถึงว่าต้องทำได้ตามคาดแน่เป็นอิสระแล้วแม้ว่าจะลำบากไม่น้อยแต่เพราะว่าเอาชนะใจตัวเองได้แล้ววันนี้เป็นวันที่ได้ค่าขนมอีกด้วย very good very good เจ้าลูกชายครับมาแล้วจะให้ค่าขนมแล้วสินะเปล่าทำตั้งแต่เดือนนี้ไปจะยกเลิกค่าขนมของแกวันมะรืนนะประกาศผลสอบให้ตายสิอะไรฟะเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีทางสร้างปาฏิหาริย์ช่วงข้ามคืนได้สินะไม่มั้งเฉินเฟินไม่ได้ซีเลยสักตัวทั้งหมดเนี่ยก็ปาฏิหาริย์แล้ว <laughs> พี่เฉินเฟินอ่ะยังคงน่ารักเหมือนเดิมขอบคุณที่ชวนฉันนะดูถังเว้ยนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาฟิตเนสกับคนอื่นไม่ต้องเกรงใจหรอกนะเมื่อก่อนอ่ะฉันก็มาคนเดียวตลอดรู้สึกเหงาๆนะจริงสิเรียกฉันว่าเว้ยเว้ยอ่ะก็พอแล้วไม่ต้องเกรงใจหรอกงั้นเธอก็เรียกฉันเคียงก็ได้นะอืมช่วยชี้แนะด้วยนะหนานเคียงอืมรู้สึกมีความสุขจังที่แท้การฟิตเนสกับเพื่อนอ่ะมีความสุขแบบนี้นี่เองปกติหนานเคียงอ่ะเล่นอะไรงั้นหรอฉันไม่เคยเล่นฟิตเนสอะไรหรอกนะก่อนหน้านี้ก็แค่ฝึกซ้อมตามวิธีเก่าแก่ที่ร้านนะอ๋องั้นหรอตุ๊บ เงียบสนิทอึดอัดชะมัดถ้ารู้อย่างเงี้ยก็จะหาเรื่องการออกกำลังกายในฟิตเนสมาสักหน่อยโทษทีนะเทรนเนอร์ที่คุณหลูถังเว้ยนัดไว้วันนี้ป่วยค่ะพวกเราได้เตรียมเทรนเนอร์อีกคนเอาไว้ลองดูว่าถูกใจไหมคะเอ๊ะป่วยงั้นเหรอค่ะขอโทษด้วยนะคะแต่เทรนเนอร์ของเราคนนี้เก่งมากนะคะคุณต้องพอใจแน่ๆค่ะสวัสดีฉันเป็นเทรนเนอร์มาใหม่ช่วยชี้แนะด้วยนะครับเอ๊ะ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 ฉินเฟินทำไมนายถึงมาเป็นเทรนเนอร์ที่นี่ได้ล่ะฉันถูกพ่อตัดค่าขนมนะสิฉันจึงต้องทำงานอ่ะหาค่าขนม ค่าขนมของแกยังให้เสียอยู่แล้วล่ะส่วนของแกไปหาเองแล้วกันลำบากนายแล้วล่ะเออเฉินเฟินเป็นเทรนเนอร์ของพวกเราเหรอเนี่ยงั้นเดี๋ยวตอนที่สอนแล้วก็หนานเคียงเธอโอเคไหมปะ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 เปล่าโอเคไม่เป็นไรเลยสุบอ๋อหัวหน้าห้องของเธออยากจะฝึกอะไรล่ะช่วงเนี้ยฉันเมื่อยไหล่และหลังมากอยากจะออกกำลังกายในส่วนนั้นสักหน่อยอืมแบบนี้นี่เองงั้นก็ลองเล่นอุปกรณ์เพิ่มกล้ามเนื้อก่อนแล้วกันสุบอ่ามือโดนมือแล้วนะสุบ ปุ๊บวายตัวติดกันแล้วเป็นอะไรไปฉงตาวหนันเคียงทำไมถึงใจเย็นอยู่ได้ทั้งมือทั้งแขนของพวกนายสัมผัสไปหมดแล้วนะทำไมถึงใจเย็นอยู่ได้ล่ะก็ปกติไม่ใช่เรื่องไงโดยเฉพาะการเข้าฟิตเนสเอ๊ะหรือว่าที่ไม่ปกติอ่ะคือฉันงั้นเหรอใช่ใช่ใช่ฉันจะไปวิ่งตรงนั้นซะหน่อย การแข่งกีฬาเดือนหน้าเฉินเฟินนายต้องสู้นะทำไมจู่ๆก็พูดเรื่องนี้ล่ะได้ยินมาว่าครั้งเนี้ยถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะผอจะต้องลาออกไงล่ะลาออกเหรอรู้สึกสังหรณ์ใจพิลึกแฮะ มาที่ออฟฟิศฉันตอนนี้ทันทีเดี๋ยวนี้